ท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ ช่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผม มื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านเดือนสกาวเนาะครับ กำลังจะไปทำงานเนาะครับผม หาคลิปหาหยังมาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าเนาะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกช่องทางหนึ่งเนาะครับผม อันนี้ก็อยู่ที่อ่างปู่อยู่บ้านเดือนสกาวเนาะครับผม เอาเป็นว่าจิพาไปสัมภาษณ์เซียนไชยาเนาะครับ โค้งสุดท้ายไปรับฟังพร้อมกันเลยเนาะครับผม ไปนำกันเลยครับ
บ่ฝันเด้อ
ขี้ร้าย
บ่ฝันเด้อ
เพราะว่าเลขเฮ็ดบ่แม่นเลขฝันเนาะ เลขในสูตร
เลขในสูตรเลยเนาะค่ะ
เออ บ่แม่นเลขฝันเด้
สุดท้ายเซียนไชยาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อย่างมันออกตัวนี้เลขล่าง เพราะว่าลอตเตอรี่ซื้อไว้ตั้งหลาย
ตัวใดคะ
64
งวดนั่น
โอ้ มันเข้า
64 มันเข้า ลอตเตอรี่ซื้อไว้ตั้งหลาย
มันเข้ากันนี่เด้ตา หนูวันหนูก็ได้ 94 64 ปู่เพิ่นก็ให้ ตาเพิ่นก็มีโชค
แต่ต่องวดพุ่น
แม่นบ่พ่อ
นี่ซื้อแต่ต่องวด
ซื้อแต่ต่องวดเลย
เนาะ 64 เนาะ
ล่างมั่นใจเลย
เขาจะบ่เต็มบ่อั้น
แต่ว่ากลับไปนำ
บ่ดิ ซื้อได้อยู่
มันซื้อได้อยู่ เลขบ่มีกัน
แต่ว่า 62 นี่ มันเป็นเลขกั้นใจ 70% แล้ว
เอาแม่นซั่นบ่
แม่น
อ๋อ บ่แม่น 772 มันบ่
62 62 52 72 เลขพวกนี้
กลับหัวเข้าไปเป็น 92 ตัวบ่อั้น
92 ก็อั้นพ่อ ซื้อไปแล้ว
29 อั้น
กันติดสองอั้นหมด
แม่นแม่น
52 ยังอั้น
เขาว่าสิมี เขาว่าติดสองนี่อั้นเบิด
ก็ไปทั่ว
เฮาก็คือกวนเนาะค่ะ เห็นอยู่ไสเฮาก็กวนค่ะ เซียนไชยา
นายหลาย
น่ะ
บอกมันต้องขายซะจังมื้อ
เนาะ
แม่น
เนาะ แม่นบ่
ขนาดว่ามันบ่เข้าเลขกันของเขาเลยนี่ คือว่าบ่อยากลง บ่อยากหยัง บ่อยากให้มันเข้า
เซาขายบ่ได้ดอก เขา
ตาถืกอยู่บ่ คือว่าถืกทุกงวดอยู่ เลขตามีตัวใด
งวดนี้บ่
งวดที่แล้วถืกบ่ งวดก่อนๆ
ถืก ได้ งวดที่แล้วก็ถืกอยู่
ได้มาแต่ไส
เฮ็ดเอานี่ล่ะ
เฮ็ดเอา เพิ่นเฮ็ดเอา
มีสูตรนะคะเนาะ
ผู้ท้าคือว่าถืกเลขบอกงวดเมื่อกี้นี่
เฮ้ย ถืกในงวดนั้นเขาแดก
เพลงไหนบ่นี่ เอาคือว่าถืกอยู่งวดนั้น ได้มาแต่ไสเลขเจ้านั่น
ถืกสามงวดซ้อนกันอยู่
แม่นบ่
แต่ว่ามาบ่ถึงงวดลงหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่างวดนี้สิมี 14 17 19
14 17 19 ติ
ไปได้เบิด
ติดหนึ่งเลข
ของพ่อทา ของตาก็สิติดหนึ่ง
เออ 10 15 16
อ๋อ
งั้นพากันไป
เลข 2 62 นี่ อั้นละมั้ง
พากันไป อย่าลืม อย่าลืมซื้อนั่นมานำเด้อ
ซื้อหยัง
ซื้อหยังคะ
ซื้ออันอีหยังมันเขาในกล้วยอีหยัง
หยังกล้วยไม้
บ่อีหยัง
โอ้ย หยวก
เออ หยวกกล้วย
หยวกกล้วย
ได้หนูมาตัวหนึ่งให้ยายเพิ่นบอก
อ๋อ
เพิ่นได้หนูมาตัวใหญ่ตัว
ตาตาเนาะ ตาตานี่ทำคลิปเพิ่นอยู่แต่ก่อนเนี่ย
อ๋อ ซื้ออันนั้นซื้อส่วนซื้อไข่
9 บาท 10 บาทก็ได้
พี่น้องเนาะ
ถุงละ 10 บาท
งวดที่แล้วเพิ่นก็ถืกเนาะ
10 บาทก็ว่า
ได้อยู่
นี่แหละทางจะ
งวดนี้ได้ตัวใดก็ตา ทำสูตรได้ตัวใดก็ค่ะ
16 กับ 15
16 กับ 15
เข้ากันบ่
เขาคือเก่า อันนี้คัดให้คือมันมีอยู่ในสูตรเต็มน่ะ
สิมีหยังอีก
แต่ว่าจอตัวเด่นให้
76 กับ61กับเขาอยู่เด้
เด่นนั่นบ่ แม่นอยู่
เออ
แต่ว่าของตามเดือนหนึงแหละเลขงวด
นี่ตัว นี่ตัวนี้มันสิเป็นล่างมันเป็นเพราะว่า
มันสิเข้าว่าแต่ว่างวดบางนึงมันก็
นี่บ่
บ่ผิดติแหละ
มันมีครบของมัน
แม่นบ่จ้ะ
เด่นแปดบางนึง
โอ้ วันนี้เด่นหนึ่ง
เป็นเด่นหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็มีสองตัวแล้วก็เด่นหนึ่งเนาะค่ะ
แต่ว่า 64นี่งามดีเด้หน้าตาเนาะ
อืม
64นี่งามน่าจะเป็นไปได้มาก
สี่มันก็เป็นไปได้คือกัน
ซื้อเอา
เพราะว่ามัก4อยู่ไหม
เพราะว่าเลขติดมันก็มีคือกัน2
ซื้อเอา
7 1แต่ว่าตัวเด่นมันคือเจ็ดจะขึ้นหนึ่งนี่แหละตามตัวตาม
เอาแต่มันโศก
เนาะมันห้ามมันโศกก็
มากกว่าเคย
ผู้ใดดวงดีก็ถืกเนาะ
เจ้า
เออแล้วแต่
ไอ้ซ้ำนั่นล่ะ
เออตา
แล้วแต่ดวง
ไปหลายหลาย
ก็ซื้อแล้วล่ะว่า15 16 ซื้อแล้วเออ
แม่นบ่
เอาไปหลายหลาย
ซื้อแล้ว
อ่านไปแล้วฮะ
เพิ่นว่าซื้อแล้ว
มันสิเสียเงินหลาย
มันสิเสียเงินหลายติ
เอาไปหลายเอาซ้ำนั่นล่ะ
เอาซื้อตัวเลขเจ้าของหั่นล่ะแต่ว่าเขาก็หาให้ FC เป็นแนวทางว่าหาถือกับเลขเพิ่น
ถือก็ถือ
อืม
ถือบ่ถือก็ว่า
เนาะตา
เออ
กันไหม
มัน
งวดหน้า
อืม
ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ
ก็ว่ามั่นใจแล้วล่ะ
ฮะ
จ่อเข้ามาแล้ว
ใจตัวใด 64นี่บ่
ก็สองตัวทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ
ทั้ง 64ทั้ง
ทั้งสามตัวนี่ล่ะ
62 เนาะค่ะ เอาเชียนแค่ยาเพิ่นมั่นใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
462
โอ้มักน้ำพออยู่เด้องวดนี่
62 บนเนาะครับเนาะ 64ล่าง
นั่น
โอ้ยเห็นบ่ล่ะค่ะพี่น้องก็เหลี่ยมตา
ว่ามั่นใจอยู่ ซื้อตัวนั้น
เอามาถ่ายพี่มาถ่าย
จังใดก็พากันซื้อเทื่อมันโศก
มาถ่ายเพิ่นมันเสร็จสัตว์
ซื้อล่างซื้อบนละ15 16ก็ได้ห้ามัน
เนาะ
นั่น
เทื่อมันโศกมันหยัง
กันไว้
15ก็มันสิซื้ออยู่บ่16
ก็กันไว้แล้วเนาะเผื่อมันออกเนาะ
ว่า 15 นี่
เด่นมา72เขาเจ้ามันสิออกอยู่บ่
15 51นี่
มันดังโพดมันดังโพดเนาะยายเนาะมันดังโพด
มานี้คันสิว่า72
นั่นเอา
มันมีตัวหนึ่งอยู่
นั่นเอา
นั่น
ตัวกับเครื่องใจอยู่ตัวนี้
นั่น
บนพร้อมเด้
ว่าละตัว
ให้ FC เพิ่นอันนั้นเนาะ
ตัวเครื่องใจ
เออ
นี่ตัวเครื่องใจ
นั่น
นี่เครื่องใจบนเลยล่ะนี่
อ่า
นี่ตัวเครื่องใจ
คันมันบ่มาคันมันกันกันจังได๋ก็มา07ตัวเดียวที่พ่อ
เขาอยู่เด้
คันเครื่องใจตัวเดียวนั่นล่ะ
คันมันมาเจ็ดเนาะ
คันว่าเจ็บไม่แค่นั้นแต่เบิ้งบ่เสีย
ถ้าเบิ่งบ่เสีย
แต่ผมอยากบอกเต็มซื่อๆนี่
บ่
มีแค่นี้
อยากบอกเต็มบ่อยากบอกเต็มก็ซ้ำเต็มแล้วเอาเน้นๆให้แม่นบ่พ่อ
เรียกคัดถือว่าคัดสรรแล้ว
462 07 62 64เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
มึงใหญ่ได้จักปีแล้ว
74
ยายก็อยู่หน้าบ้านนี่นะ74ปีมื้อคืนฝันเลขออก47
นั่น
เนี่ย
ไปซื้อก็บ่ได้
แต่ว่าตัวมันตัวนึงก็คือ17นี่แหละเลข
เนาะ
หน้าเก่งของข่อยมีเท่านั้น ขั้นว่าเป็นศูนย์ก็เป็นหนึ่งกับ10ติดกับเจ็ด
เนาะ
มี17นี่แหละ
ค่ะ
ไปได้ตัวนึง
ที่ซ้ำนั่นล่ะเบิ่งไป
อืม
เซียนไชยาเพิ่นก็เน้นเนาะค่ะ
แต่ว่า
มาครับแค
มี
มันเข้า
ปหน้า
ซ้ำนี่
มาหลาย
จอไว้
เนาะจ้ะเนาะ
งวดแล้ว
เนาะครับเนาะ
พี่น้องเนาะ
คล้ายๆว่างวด14 มันก็เข้างวด 05
แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเนาะครับผมสามตัวบนก็มี
งวดนี้มัน
งวดนี้มันสิเข้าให้บ่
462 62กับ 07เนาะครับเพิ่มเข้ามาใหม่บน
เลขมันหวยสัญจรนี่งวด
มาหลายงวดแล้วแต่มันไปออก
เนาะครับ ส่วนเลขล่างก็มี
สัญจรยวน
สัญจร
64ตัวเดียวเลยเนาะครับผม
นครนายกเนาะ
มันออกที่
เออเลขสันตัวมันจะเป็นจังได๋ก็งวดนี้
มันออกที่นครนายกเรื่องงวดนี่
แต่ว่าเลขตามก็เข้ามาสามงวดสี่
นั่นล่ะ
เลขกันประจำมัน76ด้วยเด้ เรียกเขานั่น รหัสนครนายกน่ะ
เผลอๆ เผลอๆ สิบ่ออกตัวเก่าพร้อมนะ
05 มันสิออก ก็ซื้อบ่ได้ก็ออก
มันสิบ่ออก 8 มันสิบ่ออก 8338
นั่นล่ะ
เออ ให้มันออกมาโลด 38 น่ะ ซื้อเลยเด้
ไปเบิ่งเด้อ เผลอๆ สิออกมาออกตัวเก่า 3883 น่ะ
เป็นไดนอนหน้าน่ะว่าผีมาบอกบ่ คือว่าถืกคักแท้แต่พุ่น
มันเลขสัญจร
เศร้าฝันบ่นอนแม่นบ่ค่ะ
มันบ่
เศร้าฝันนี่ บ่นอนเลย
งวดนั้นถืกปิดไส้เลี้ยงบ่ได้ 415 น่ะ จำได้อยู่เด้อ เนาะ
นอนหน้า
นี่ ตัวนี้ล่ะ ตัวสิได้ปิดซอยเลี้ยง คันซื้อได้หลายก็ได้หลายนี่
ปิดซอยเลยเลขตัวนี้ เอา 462 ป่ะ เฮาคือซื้อบ่ได้ แต่ว่าหนูได้อยู่
ซอยใดเฮือนี่ เฮือซอย 2 ซอย 3 นี่เฮา เว้ย ปิดซอยเลย
ซอย 3 ซอย 3
ไปซื้อสว่างซื้อใส่ก็ซื้อกลับมันนำตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนั้นบ่กลับ ตัวนี้ แต่ว่ามันตรง ตัวนี้อยากให้กลับนำอยู่
6226
เออ แต่ว่าตัวนั้นบ่ต้องกลับ
07 ตัวเดียวเน้นๆ ซื้อแล้วมื้อเช้านี่ 500
เพราะว่าเลขมันบ่แน่นอนต้องกลับนำ
เยี่ยมเซียนไชยาละงวดนี้ 64 ล่างนี่ หนูก็ได้มาอยู่นี่ยายของว่าน 64
โค้งสุดท้ายกับ
64 อยู่อั่นพุ่นวัดพุ่น
ฟังตะมูลล่ะ
ฟังตะมูติยาย รุ่นเลขกับรุ่นอยู่นี่ล่ะ มื้ออื่นเจอกันได้เฮาที่นี่ล่ะ
ปกติว่าอยากบอก ย่านบ่ถืก มันเลขหวยสัญจร
เลขหวยสัญจรพอมีคิดว่าแนวโน้มว่าสิเป็นจังใดงวดนี้
มันย่านมันออกตัวเก่าเดี๋ยว ย่านมันออก 83 38
เขากำหนดได้
บ่แม่น ย่าน
เขากำหนดได้แน่นอนนะ
ย่านตัวเลขที่อยู่ในหกตัวนั่น เขาสิบ่เปลี่ยนตัวเลข บ่ใส่ความเป็นนั่นไหม แต่มันล็อกบ่ได้ดอก เอฟซีเพิ่นว่า
บ่ล็อกดอก
มันบ่มีให้ล็อกดอก ปกติเขาก็จ่ายอยู่แล้ว 4 ล้าน 8 48 ล้านตลอด คือแบบไม่มีล็อกนะ เพราะว่าทุก
เขาก็จ่ายทุกงวด
แม่น เขาไปให้ถึงวันไหนก็ซ่าง แต่ว่าในงบ 48 ล้าน คุณต้องได้ทุกคน นั่น
ออกเมื่อใดล่ะ
ว่าแต่เฮาซื้อถืกเท่านั้นล่ะ
แม่น แต่ว่ามันเฮาบ่ถืกเพราะหยัง มันล็อก ล็อกหยัง มันบ่ได้ล็อก
ว่าแต่เฮาซื้อถืกเขาจ่ายเฮาโลดดอก
แม่นบ่
บ่เกี่ยวกับล็อกกับ
มื้อนี้วันพุธ
หลักหยังดอก
มันสิหนีคน มันสิหนีล็อก
มื้อนี้วันพุธ
ถ้ามันหนีล็อกมันสิบ่เป็นตัวอื่นเด้ มันสิเป็น 8338 ทันที ถ้ามันหนีล็อก อีหลีเด้อ มันสิ
เอาครับ แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
มันสิบ่ออกตัวอื่นนี่ ถ้าเบิ่งเนี่ย คันมันหนีล็อก
เนาะ
สรุปโค้งสุดท้ายครับผม
ตัวเก่านี่
เนาะ
บนพร้อมนี่
แต่คิดว่าจังซั่นล่ะ
บนล่างนี่
แต่ว่า 38 พันบ่อั้นเด้เนาะ ตาซื้อ ซื้อนำบ้านเฮาบ่อั้นเด้ แต่ว่าซื้อแต่ 38
มันสิออกตัวเก่านี่เผลอๆ
เนาะ
บ้านเฮาบ่ทันอั้นดอกบ้านเฮา
เออ หวยสัญจรนี่มันยาก
ซื้อ 38 นี่ละมื้อนี้
โอ้ เกี่ยวหญ้าไว้เสียหลายเลยบัดนี้ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ สายฟ้าพารวยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับผม ขอบคุณครับ